สวัสดีครับพวกเรา Nob Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง He Never Die เป็นเรื่องราวของแจ็คชายสูงวัยที่อาศัยอยู่เพียงลำพังภายในห้องเช่าเก่าๆแห่งหนึ่ง ภายนอกของเขาไม่ต่างจากชายธรรมดาคนหนึ่ง ชอบใช้ชีวิตเงียบๆอยู่อย่างสันโดษแต่แท้จริงแล้วเขานั้นเป็นอมตะ จนแจ็คได้ไปพัวพันกับแก๊งแก๊งหนึ่งเข้า ซึ่งแก๊งนี้จึงได้ยกพวกมาหวังว่าจะฆ่าแจ็ค แต่หารู้ไหมว่าพวกมันกำลังเล่นผิดคนแล้ว เรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไป เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่แจ็คพระเอกของเราอาศัยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์เก่าๆแห่งหนึ่ง เขาได้นอนหลับมาอย่างยาวนาน จนเจ้าของอพาร์ตเมนต์มาเก็บค่าห้อง ซึ่งแจ็คก็ลองถามวันที่กับเจ้าของอพาร์ตเมนต์ดู ดูเหมือนว่าแจ็คนั้นจะหลับมานาน จนไม่รู้เลยว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่และเป็นตอนเช้าหรือตอนกลางคืน จากนั้นเมื่อตื่นแล้วแจ็คจึงได้ออกไปหาเด็กคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจเรมี่ ซึ่งเจเรมี่เป็นคนที่หาของบางอย่างให้กับพระเอกเป็นประจำ โดยเมื่อพระเอกได้ของที่ต้องการแล้ว พระเอกก็รีบกลับมาที่ห้องพร้อมกับเอาของนั้นมาแช่ตู้เย็นไว้ แต่เมื่อพระเอกกำลังจะนอนอีกครั้งหนึ่งกลับมีหญิงสาวคนหนึ่งมาเคาะประตู แต่เมื่อเธอเห็นพระเอกเธอก็ได้รีบวิ่งหนีไปทันที พระเอกนั้นก็ไม่รู้จักเธอและก็ไม่ได้สนใจอะไรจึงจะลงมานอนต่อ แต่แล้วก็ได้มีคนเคาะประตูอีกครั้ง เมื่อเปิดประตูออกไปดูก็ได้มีชายร่างใหญ่สองคนอยู่ตรงหน้าของเขา ชายสองคนนี้ถามพระเอกว่ารู้จักเจเรมี่ใช่ไหมเพิ่งออกไปเจอมันนี่ แล้วตอนนี้มันอยู่ที่ไหนเมื่อพระเอกไม่ยอมบอก มันจึงได้ต่อยหน้าพระเอกไปหนึ่งทีแต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจอะไรพร้อมกับปิดประตู แต่พวกมันก็ยังจะพังประตูเข้ามาและข่มขู่พระเอกต่อ พวกมันต่อยพระเอกหลายหมัด ซึ่งพระเอกก็นั่งนิ่งๆ และบอกว่าอย่าเท่านั้นเอง แต่ก็ถึงจุดที่พระเอกนั้นทนไม่ไหวจึงได้ซัดเจ้าสองคนนี้จนเรียบ เมื่อพวกมันสู้ไม่ได้มันจึงได้หยิบปืนขึ้นมา พระเอกจึงได้ใช้มือเปล่าจับที่ปืนนั้น และพวกมันก็ลั่นไกทำให้มือของพระเอกนั้นได้รับบาดเจ็บ แต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจอะไร จับพวกมันสองคนโยนออกจากนอกห้องและได้อยู่ของเขาอย่างสงบอีกครั้ง ตกตอนกลางคืน พระเอกก็ได้ไปนั่งที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งมีสาวเสิร์ฟที่มีชื่อว่าคาร่า เธอเห็นบาดแผลของพระเอก เธอจึงได้เข้ามาทักอย่างห่วง แต่พระเอกก็ได้บอกกับคาร่าว่าเขานั้นไม่เป็นอะไร และโกหกคาร่าว่าเป็นเพราะความเข้าใจผิดของเจ้าของโรงแรมน่ะเลยทำให้เขาได้รับบาดเจ็บนิดหน่อย และหลังจากที่นั่งที่ร้านอาหารเสร็จ พระเอกก็ได้กลับมาที่บ้าน แต่เสียงโทรศัพท์ของพระเอกก็ได้ดังขึ้น ซึ่งคนที่โทรเข้ามานั่นก็คือแฟนเก่าของพระเอกที่มีชื่อว่าจูเลียน เธอได้บอกกับพระเอกว่าลูกสาวของเธอน่ะหนีออกไปจากบ้านและเธอน่ะไปหาพระเอก ซึ่งพระเอกก็บอกว่าพระเอกนั้นเกลียดจูเลียนมากและจะโทรหาพระเอกทำไม แต่เธอก็บอกว่าอยากให้ช่วยพาลูกสาวของเธอน่ะกลับบ้านอย่างปลอดภัยหน่อย ไม่อยากให้เธอขับรถเองและหัวทิ่มก่อนถึงบ้าน พระเอกก็บอกกับจิลเลียนไปว่าพระเอกน่ะเกลียดจิลเลียน แล้วทำไมพระเอกยังต้องช่วยเธออีก แต่เธอก็บอกว่าให้พระเอกน่ะลองเดาดู พระเอกจึงได้รู้ได้ทันทีว่าเด็กคนนั้นคือลูกของพระเอก เมื่อพระเอกได้ยินดังนั้นก็ได้บอกว่าเกลียดจิเลียนอีกครั้งหนึ่งและก็บอกห้ามให้เธอโทรหาพระเอกอีก พร้อมกับออกไปตามหาลูกสาวของเขาตามคำขอของจิเลียน ซึ่งจิเลียนบอกว่าเธอนั้นมีชื่อว่าแอนเดรีย และแอนเดรียก็ได้ไปที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง พระเอกจึงได้ตามไปที่นั่นพร้อมกับถามบาร์เทนเดอร์ว่าเธอนั้นมาที่นี่ไหม ซึ่งบาร์เทนเดอร์ก็บอกว่าเธอนั้นออกไปกับคนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าทิม เขานั้นเป็นบุรุษไปรษณีย์ โดยทิมนั้นมีนามสกุลว่าเดล พระเอกจึงได้ไปที่ตู้โทรศัพท์ พร้อมกับหาชื่อและนามสกุลนี้ จนได้เจอกับห้องห้องหนึ่ง พระเอกจึงได้ตามไปที่นั่น และพระเอกก็ได้พบกับแอนเดรียจริงๆ ซึ่งเมื่อพระเอกเห็นว่าแอนเดรียนั้นสบายดี พระเอกจึงบอกว่าถ้าเธอสบายดีงั้นก็ดีแล้ว งั้นก็พยายามอย่าเป็นอะไรก่อนจะกลับไปถึงแม่เธอล่ะ จากนั้นพระเอกก็กำลังจะเดินกลับ แต่แอนเดรียกลับบอกพระเอกว่าเราน่าจะคุยกันหน่อยนะ และคืนนี้ขอค้างคืนด้วยได้ไหม ซึ่งพระเอกก็ยอมตกลง จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ไปนั่งคุยกันที่ร้านอาหารที่คาร่านั้นทำงานอยู่ แอนเดรียจึงได้ถามพระเอกไปว่ามือของพระเอกน่ะโดนอะไร แต่ครั้งนี้พระเอกกลับยอมบอกความจริงว่าเขานั้นโดนยิงมา ซึ่งตอนแรกดูเหมือนเธอนั้นจะไม่เชื่อ แต่สุดท้ายเธอก็ตกใจกับความจริงที่เกิดขึ้น จากนั้นคาร่าก็เดินเข้ามาหาพระเอกพร้อมกับถามพระเอกว่าไม่เคยเห็นพระเอกน่ะพาใครมาเลยนะ และเธอก็ได้รู้ความจริงว่าแอนเดรียน่ะคือลูกของพระเอก ซึ่งเธอนั้นตกใจมากเพราะพระเอกไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลย จากนั้นพระเอกก็เริ่มสั่งอาหาร โดยอาหารที่พระเอกกินไม่มีเนื้อผสมอยู่เลยแม้แต่น้อย แอนเดรียเธอก็สงสัยว่าทำไมพระเอกไม่กินเนื้องั้นหรอ และพระเอกก็ตอบว่าใช่ จากนั้นเธอจึงได้ขอพระเอกค้างกับพระเอกสักประมาณ 2 วัน ซึ่งพระเอกก็ดูหนักใจแต่ก็ให้เธอค้างด้วย และเมื่อกลับมาถึงบ้าน พระเอกก็ได้เข้านอน แต่อยู่ๆพระเอกนั้นก็ได้ตื่นขึ้น พร้อมกับแผลที่มือของเขานั้นได้หายเป็นปลิดทิ้ง แถมพระเอกยังมีอาการร้อนใจอะไรบางอย่าง และจึงรีบออกมาที่ร้านอาหารที่คาร่าทำงานอยู่ และเมื่อพระเอกสบายใจแล้วเขาก็ได้รีบกลับไปที่บ้านทันที ซึ่งแอนเดรียก็อยู่ที่บ้านของพระเอก พระเอกนั้นยอมให้เธออาศัยอยู่ด้วย แต่ก็ทำเหมือนเธอนั้นไม่มีตัวตน จากนั้นเมื่อถึงเวลานัดกับเจเรมี่ พระเอกก็ได้รีบออกไป แต่ก็ได้พบว่าเจเรมี่นั้นถูกสองคนก่อนหน้านี้ที่มาหาเรื่องพระเอกจับตัวไป พระเอกเห็นดังนั้นจึงรีบตามไปทันที สภาพเจเรมี่ตอนนี้ก็โดนซ้อมอย่างหนัก และพระเอกจึงได้รีบเข้ามาช่วย พวกมันเห็นดังนั้นจึงได้ถือค้อนตรงเข้ามาหาพระเอกพร้อมกับฟาดเข้าไปที่หัวของพระเอกอย่างจัง แต่พระเอกนั้นก็ไม่เป็นอะไรพร้อมกับจัดการพวกมันลงได้ทั้งสองคน และพระเอกจึงได้ช่วยเจเรมี่มาส่งที่รถพยาบาล และเขาก็เอาของที่เขาต้องการพร้อมกับกลับบ้านไป เมื่อพระเอกเข้าไปที่บ้าน พระเอกก็รีบไปนอนทันที แต่แอนเดรียเธอก็พยายามชวนพระเอกออกไปหากินเหล้าและออกไปเที่ยวกัน แต่พระเอกนั้นก็ไม่ไป จนถึงเวลา6โมงเป็นเวลาที่พระเอกนั้นต้องไปเล่นบิงโก เขาจึงได้พาแอนเดรียไปเล่นด้วย ซึ่งเธอก็ได้ถามเหตุผลพระเอกว่าทำไมต้องมาเล่นบิงโกด้วย ซึ่งพระเอกก็ตอบไปว่าเป็นเพราะคนที่นี่น่ะไม่กวนสมาธิของพระเอก เมื่อเล่นเสร็จพวกเขาก็ได้มานั่งพักที่ร้านที่คาร่าทำงานอยู่ จนได้มีชายคนหนึ่งที่อยู่ภายในร้าน เขาได้แกล้งทำเป็นแก้วหล่น จากนั้นเขาก็ได้เอายาบางอย่างใส่ในแก้วของพระเอกที่คาร่ากำลังจะเอาไปเสิร์ฟ เมื่อคาร่านำน้ำไปเสิร์ฟให้กับพระเอก ทั้ง 3 คนก็ได้คุยเรื่องบิงโกกันอยู่สักพัก จนคาร่าเธอนั้นบอกว่าครั้งหน้าเธออยากไปด้วย ซึ่งพระเอกก็ตกลง แน่นอนว่าแอนเดรียก็ได้แซวพระเอกไปว่านี่คือการเดทใช่ไหม แต่พระเอกก็สังเกตเห็นชายแก่คนหนึ่งที่นั่งจ้องหน้าพระเอกอยู่ ซึ่งแอนเดรียเธอก็ได้ถามพระเอกว่าชายคนนั้นน่ะคือใคร แต่พระเอกก็บอกว่าให้เธอน่ะทำเป็นชายคนนั้นไม่มีตัวตนซะ ต่อให้เขาจะเข้ามาคุยกับเธอก็ตาม อย่าคุยด้วยเด็ดขาด และทำเหมือนว่าเขาไม่มีตัวตน ซึ่งเธอก็ยอมฟังตามที่พระเอกนั้นบอก จากนั้นทั้งคู่ก็ได้คุยเรื่องแม่ของเธอ ซึ่งพระเอกก็บอกว่าก่อนที่จะมีแอนเดรียน่ะพระเอกคบกับจิลเลียนแค่ไม่ถึงเดือนเอง จากนั้นทั้งสองคนก็ได้เดินกลับ ซึ่งอาการของพระเอกนั้นก็ไม่ค่อยจะดีทักเท่าไหร่เหมือนเขาจะง่วง จนได้กลับไปถึงบ้าน พระเอกได้เปิดหน้าต่างดู และก็พบว่าเจ้าสองคนที่พระเอกกระทืบไปก่อนหน้านี้ มันได้พาเพื่อนมาด้วย พระเอกรู้ดังนั้นกลัวว่าแอนเดรียนั้นจะเป็นอันตราย จึงได้จงใจเดินเข้าไปหาพวกมัน จากนั้นพระเอกก็ได้สลบลง พวกมันได้จับตัวพระเอกมาพร้อมกับมัดพระเอกอย่างแน่นหนาด้วยโซ่ ในขณะที่พวกมันกำลังจะจับพระเอกถ่วงน้ำ พระเอกก็ได้ตื่นขึ้นพร้อมกับจับอีกคนนึงลงไปในน้ำด้วย ปล่อยให้อีกสองคนยืนงงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น พวกมันไม่รู้จะทำยังไงจึงได้เข้าไปรอในรถ แต่คนที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำกลับเป็นพระเอกคนเดียว จากนั้นพระเอกก็ได้ไปลากคนหนึ่งออกมาจากรถ พร้อมกับเอามือเปล่าล้วงลงไปในคอของชายคนนี้ จนทำให้เขาเสียชีวิตลงไปในที่สุด แถมพระเอกยังได้เอาเนื้อของชายคนนี้มากินอีกด้วย ซึ่งแท้ที่จริงแล้วที่พระเอกนั้นเป็นอมตะ แต่มันก็ได้แลกกับการที่พระเอกนั้นต้องโหยหาการกินเลือดสดๆและเนื้อมนุษย์ แต่พระเอกก็พยายามขืนใจที่จะควบคุมสติของตัวเองเอาไว้ แต่เขาจะเลือกทำกับพวกที่มันเป็นอันธพาลและนิสัยไม่ดีเท่านั้น เช่นกรณีนี้เป็นตัวอย่าง ซึ่งอีกคนนึงมันเห็นดังนั้นมันจึงรีบหนีไปทันที และพระเอกจึงรีบกลับมาที่บ้าน และหลังจากที่พระเอกเห็นแอนเดรีย พระเอกก็เหมือนจะมีอาการอีกครั้ง พระเอกจึงได้ด่าแอนเดรียไปพร้อมกับไล่เธอออกจากบ้าน ซึ่งเธอได้ยินดังนั้นเธอก็ได้เสียใจพร้อมกับวิ่งหนีออกไปทันที และนี่คงเป็นโชคดีของเธอที่ไม่ได้โดนพระเอกกิน จากนั้นพระเอกก็พยายามที่จะควบคุมสติของเขา จนได้กลับบ้านมาเห็นชายคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้องพระเอก เขานั้นยืนด่าเจ้าของอพาร์ตเมนต์อยู่ เมื่อเจ้าของอพาร์ตเมนต์ไป พระเอกจึงได้จัดการชายคนนี้ทันที และเอาศพของเขาไปทิ้งที่ถังขยะ จากนั้นพระเอกก็หาทางสงบสติอารมณ์ของเขาต่อ ทั้งเล่นบิงโก ไปที่โบสถ์พร้อมกับไปที่ร้านเหล้าเพื่อดื่มเบียร์แต่พระเอกก็ไม่ทันได้ดื่มเขาจึงรีบออกมาจากร้านก่อนและได้เห็นวัยรุ่นสองคนกำลังยืนอยู่และดูเหมือนว่าสัญชาตญาณของพระเอกมันจะเกิดขึ้นอีกแล้วพระเอกนั้นอยากกินสองคนนี้จึงได้ทดสอบดูว่าสองคนนี้น่ะเป็นคนดีหรือเปล่าโดยการแกล้งทำเงินตกแต่พวกเขาก็ได้เก็บเงินมาคืนให้กับพระเอก พระเอกจึงได้ปล่อยสองคนนี้ไปจากนั้นก็ได้เจอวัยรุ่นกลุ่มใหม่พระเอกก็ทำการแกล้งเดินชนแต่วัยรุ่นกลุ่มนี้กลับหันมาขอโทษพระเอกซึ่งพระเอกก็ไม่สามารถทำพวกเขาได้อีกจนพระเอกได้ไปก้มอยู่ที่สถานที่หนึ่งและได้อ้วกออกมาจนได้ไปโดนกลุ่มเด็กวัยรุ่นเข้ากลุ่มวัยรุ่นจึงได้ไถเงินของพระเอกมาเพราะพระเอกนั้นทำพวกมันเลอะและคืนนี้ก็คือคืนที่โชคร้ายของกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้จากนั้นพระเอกก็ได้กลับมาที่บ้านพร้อมกับแผลที่เต็มตัวแถมยังโดนยิงที่ไหล่มาหนึ่งนัดแต่เขาก็ไม่เป็นอะไรในตอนที่พระเอกกำลังทำแผลอยู่ก็ได้มีเสียงโทรศัพท์ขึ้นมาบอกพระเอกว่าตอนนี้พวกมันน่ะจับตัวแอนเดรียไว้แล้วแถมพวกมันยังไปฆ่าแฟนเก่าของพระเอกที่ชื่อว่าจิลเลียนแล้วด้วยและถ้าพระเอกไม่ยอมมาที่ท่าเรือแล้วก็พวกมันจะทำการฆ่าแอนเดรียซะนี่ก็เพื่อเป็นการแก้แค้นที่พระเอกน่ะฆ่าลูกน้องของพวกมันไปคนหนึ่งก่อนหน้านี้เมื่อพระเอกได้ยินดังนั้นพระเอกก็ได้มานั่งที่ร้านของคาร่าอย่างเดิมแต่แฟนเก่าของคาร่าก็ได้มารังควานเธออยู่ที่หน้าร้านโดยมีการลงไม้ลงมือกันด้วยพระเอกจึงได้เข้าไปช่วยคาร่าซึ่งแฟนเก่าของคาร่านั่นก็คือทิมที่พระเอกเคยไปตามลูกสาวของพระเอกตอนต้นเรื่องทิมที่เขาโมโหคาร่าอยู่เขาก็ได้ต่อยเข้าไปที่หน้าพระเอกสองหมัดแต่พระเอกนั้นก็ไม่เป็นอะไรทิมเขาเห็นดังนั้นเขาจึงกลัวและก็ได้เอารถของคาร่าไปเพียงแค่นั้นจากนั้นเมื่อเรื่องทุกอย่างมันจบลงพระเอกและคาร่าก็ได้เดินกลับบ้านด้วยกันดูเหมือนว่าบ้านของทั้งสองคนจะอยู่ห่างกันไม่มากและไปทางเดียวกันและพระเอกจึงได้ถามเวลาคาร่าว่าตอนนี้กี่โมงแล้วซึ่งเธอก็ได้บอกเวลามาและมันก็เลยเวลาที่พระเอกนั้นต้องไปที่ท่าเรือซึ่งพระเอกก็คิดว่าตอนนี้แอนเดรียก็คงโดนฆ่าแล้วแน่นอนแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากพร้อมกับเดินคุยกับคาร่าต่อไปคาร่าถามพระเอกว่าพระเอกนั้นทำอาชีพอะไรซึ่งพระเอกก็ไล่มาตั้งแต่อาชีพที่พระเอกเคยทำมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยปั้นดินเผาคนขุดเหมืองแร่อะไรต่างๆนานาพระเอกเคยทำหมดเป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นทหารเป็นคุณครูเป็นนักประวัติศาสตร์เป็นนักแสดงอยู่ช่วงหนึ่งรวมถึงเคยเป็นนักโทษด้วยเคยเป็นเจ้าของธุรกิจเคยเป็นผู้จัดการเคยเป็นช่างก่อสร้างเคยเป็นธุรกิจรับเหมาและอื่นๆอีกมากมายที่พระเอกนั้นเคยทำจากนั้นพระเอกจึงได้ถามว่าแล้วเธอล่ะอยากเป็นอะไรเธอก็บอกว่าเธอนั้นเปิดร้านกาแฟแต่เธอก็ไปไม่รอดจากนั้นเธอก็ได้หย่ากับทิมจนท้ายที่สุดเธอก็ได้มาทำงานเป็นสาวเสิร์ฟที่ปัจจุบันและพวกเขาก็ได้เดินมาถึงหน้าบ้านของคาร่าพวกเขาได้กอดลากันหนึ่งทีแต่พระเอกก็รีบวิ่งกลับบ้านเพราะพระเอกนั้นเกือบอาการกำเริบเขาได้รีบกลับไปที่บ้านเปิดตู้เย็นพร้อมกับกินเลือดสดๆจากนั้นตอนเช้าพระเอกก็ได้ไปที่ถิ่นของอันธพาลซึ่งตอนนี้ชายที่มีชื่อว่าอเล็กนั้นเป็นคนคุมซึ่งอเล็กเป็นลูกชายของทอมคนคุมเก่าของที่นี่และเป็นหัวหน้าเก่าของพระเอกก่อนที่พระเอกนั้นจะวางมือจากวงการนี้ไป พระเอกได้มาถามอเล็กว่าอเล็กได้เป็นคนสั่งให้ลูกน้องไปจับตัวลูกสาวของพระเอกไหม แต่อเล็กก็ปฏิเสธว่าเขานั้นไม่รู้จักแอนเดรียเลย จากนั้นเขาจึงได้ชวนพระเอกให้กลับมาทำงานอีกครั้ง แต่พระเอกก็ปฏิเสธพร้อมกับตรงไปที่ร้านของคาร่า และพระเอกก็ได้พบว่ามีชายหลายคนมาอยู่ที่ร้านนี้ ซึ่งรอกระทืบพระเอกล้วนๆ เมื่อพระเอกไปถึงคาร่าก็ได้เข้ามาหาพระเอกพร้อมกับขอร้องให้ช่วย พระเอกจึงได้ขอตัวไปเข้าห้องน้ำและมีชายคนหนึ่งเดินตามพระเอกไป แต่พระเอกก็ได้เดินออกมาเพียงคนเดียว และคาร่าก็ได้เห็นว่ามีเหล็กเสียบอยู่ที่ข้างหลังพระเอก ซึ่งพระเอกก็ดึงออกแบบชิวๆและพระเอกก็บอกให้คาร่าน่ะไปนั่งรวมกับเพื่อนของเขาซะ จากนั้นเมื่อคาร่าลุกขึ้น ก็ได้มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาพระเอกพร้อมกับเอาปืนยิงเข้าไปแสกหน้าพระเอกอย่างจัง แต่พระเอกก็ได้นั่งอยู่อย่างนั้นและไม่เป็นอะไรพร้อมกับลุกขึ้นยืนเผชิญหน้ากับคนที่ยิง และพระเอกก็ได้เริ่มลงมือจนทุกคนในร้านนั้นเสียชีวิตจนหมด ยกเว้นคาร่าและเพื่อนๆของคาร่า และพระเอกก็ได้ไปลากคนคนหนึ่งออกมา ซึ่งมันยังไม่ตาย และพระเอกจึงได้บอกให้มันน่ะพาไปหาลูกสาวของเขาซะ แต่คาร่าเธอก็กลัวอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เธอก็ไม่ยอมไปส่งพระเอกที่ที่พระเอกนั้นต้องการไป พระเอกจึงได้พูดขึ้นว่าจะให้เธอน่ะ1 ล้านดอลลาร์ถ้าเธอไปส่งพระเอก เธอก็ได้อึ้งกับที่พระเอกพูด และเธอก็สงสัยว่าพระเอกเอาเงินมาจากไหน แต่พระเอกก็พูดเพียงว่าพระเอกนั้นมีจริง ๆ และจะให้เธอเป็นเงินสด ซึ่งเงินนี้สามารถเปลี่ยนชีวิตเธอได้ เธอที่ไม่มีทางเลือกและอยากได้ชีวิตที่ดีขึ้น จึงยอมที่จะไปส่งพระเอก พระเอกจึงได้เอาร่างคนที่ยังไม่ตายไปใส่ที่ท้ายรถของคาร่าพร้อมกับให้คาร่าไปส่งพระเอกเลย จากนั้นในระหว่างที่นั่งอยู่บนรถพระเอกก็ได้ใช้ครีมคีบกระสุนออกจากหัวของเขา เพราะถ้าร่างกายของพระเอกเริ่มรักษาตัว ถ้ากระสุนมันฝังอยู่อย่างนั้นจะทำให้พระเอกนั้นปวดหัว และที่ที่พระเอกให้คาร่ามาส่งนั้นก็คือที่ห้อง เพื่อสอบสวนเจ้าคนนี้ว่ามันจับตัวลูกสาวของพระเอกไปไว้ที่ไหน ถึงพระเอกจะคิดว่าเธอตายไปแล้วก็เถอะแต่พระเอกต้องรู้ให้ได้ เมื่อถึงห้องพระเอกก็ได้ไปจัดการเจ้าชายคนนั้น แต่คาร่าเธอก็ได้มาค้นของของพระเอก จนได้เจอรูปถ่ายที่พระเอกนั้นเป็นทหาร ซึ่งรูปถ่ายนี้มันก็มีอายุมากกว่า 100 ปีมาแล้ว ซึ่งเธอก็เดาว่าพระเอกน่ะอายุมากกว่า 150 ปี แต่พระเอกกลับบอกว่านั่นไม่ใกล้เคียงเลย แต่พระเอกก็ไม่ได้นับอายุตัวเองนะ ซึ่งพระเอกก็เคยมีบันทึกอยู่ในคัมภีร์ไบเบิลด้วยนะ โดยชื่อของพระเอกในคัมภีร์ไบเบิลนั่นก็คือคาอิน ซึ่งคาอินเป็นบุตรชายของอาดัมและเอวา โดยคาอินมีน้องชายอยู่หนึ่งคนนั่นก็คืออาเบล แต่ด้วยความอิจฉาริษยาที่มีต่อน้องชาย คาอินกลับทำการล่อลวงและฆ่าน้องชายตัวเอง จนทำให้เกิดการฆาตกรรมครั้งแรกของมวลมนุษยชาติ ต่อมาด้วยความผิดของคาอิน เขาจึงถูกพระเจ้านั้นสาปให้กลายเป็นคนเล่ร่อนอยู่บนโลกใบนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นคาอินจึงได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความชั่วร้าย ความรุนแรงและความละโมบ และนี่คือประวัติคร่าวๆของคาอินในคัมภีร์ไบเบิลครับ จากนั้นพระเอกก็บอกกับคาร่าว่าเงินของเธออยู่นั่นหยิบไปได้เลย และเธอก็ไปได้แล้ว และต่อไปนี้เธอก็จะไม่ได้พบกับฉันอีก จากนั้นพระเอกก็จึงได้ไปสอบสวนเจ้าคนที่อยู่ภายในห้องน้ำซึ่งเจ้าคนนี้มันก็บอกว่ามันไม่รู้เรื่อง มันถูกจ้างมาให้ลักพาตัวแอนเดรีย ซึ่งคนที่ลักพาตัวบอกให้พวกมันน่ะไปทิ้งแอนเดรียไว้ที่ไหนสักที่หนึ่งตอน5โมง จากนั้นพวกมันก็ไม่รู้แล้วว่าแอนเดรียนั้นเป็นตายร้ายดียังไง และคนที่จ้างพวกมันยังให้ข้อมูลติดต่อกับพระเอก กิจวัตรประจำวันที่พระเอกนั้นชอบทำพวกมันนั้นรู้หมด จากนั้นก็ได้มีสายโทรศัพท์เข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ของมัน ซึ่งคนที่โทรมามีชื่อว่าเอริกซึ่งเป็นเพื่อนของเจ้าหมอนี่ เอริกนั้นหัวเสียมากที่พระเอกจับตัวเจ้าหมอนี่เอาไว้ มันจึงได้บุกเข้ามาที่บ้านของพระเอก พร้อมกับจับตัวคาร่าเอาไว้ ซึ่งพระเอกก็ได้ออกมาพร้อมกับจัดการมันและพาคาร่าออกไปจากที่นี่ และปล่อยให้เจ้าคนที่ให้ข้อมูลพระเอกนะมีชีวิตรอดต่อไป แต่ก่อนออกจากห้องพระเอกก็ได้ตัดนิ้วเอริกไปด้วย พระเอกได้มานั่งหลบอยู่ที่มุมมุมหนึ่ง จากนั้นก็ได้นำมีดของเขาออกมา ท่องคาถาอะไรบางอย่าง หลังจากที่ท่องเสร็จ ก็ได้นั่งกินนิ้วของเอริกก่อนที่จะไปหาเจเรมี่ที่โรงพยาบาล เพื่อไปถามเขาว่าคนที่เจเรมี่ติดเงินน่ะ และคนที่มาหักขาเจเรมี่น่ะเป็นใคร ซึ่งก็ได้เล่าให้พระเอกฟังว่าคนที่เจเรมี่ไปยืมเงินน่ะ มีชื่อว่าอเล็ก ซึ่งอเล็กก็คือคนที่เป็นหัวหน้าแก๊งที่ปฏิเสธว่าไม่รู้จักแอนเดรียก่อนหน้านี้ พระเอกเมื่อได้ยินดังนั้นจึงรีบออกไปจากโรงพยาบาลทันที และไปหาคาร่าอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งพระเอกยังบอกคาร่าอยู่เลยว่าจะไม่มาเจอคาร่าอีก ครั้งนี้คาร่านั้นปฏิเสธที่จะช่วยพระเอก แต่พระเอกกลับบอกว่าเขานั้นต้องการคนที่จะไปรับแอนเดรีย ซึ่งคาร่าก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยความที่สงสารแอนเดรีย จึงยอมที่จะร่วมมือกับพระเอกต่อไป จากนั้นในระหว่างที่เธอกำลังขับรถไปส่งพระเอก เธอก็ได้ถามพระเอกว่าพระเอกเป็นเหมือนกับสิ่งที่เรียกว่าแวมไพร์ใช่ไหม ซึ่งพระเอกก็บอกว่าก็คล้ายๆแบบนั้น และเมื่อใกล้ถึงฐานของอเล็ก พระเอกก็ได้บอกให้เธอน่ะจอดรถพร้อมกับรออยู่ที่นี่ และพระเอกก็ได้เข้าไปหาอเล็กแต่เพียงคนเดียว พระเอกได้บุกเข้าไปภายในบาร์แห่งนี้ โดยพระเอกทั้งโดนกระสุนลูกซองยิง ทั้งโดนมีดและโดนส้อม และโดนปืนรัวไปหมดแม็ก แต่พระเอกก็ไม่ได้เป็นอะไร แถมจัดการพวกนี้ลงได้อย่างง่ายดาย จากนั้นพระเอกก็ได้เข้าไปหาอเล็กพร้อมกับกระทืบอเล็ก และไปเปิดดูในห้องลับของเขา และพบว่าแอนเดรียนั้นอยู่ภายในห้องนี้จริง ๆ พระเอกรีบช่วยเธอออกมาทันที พระเอกได้นำตัวเธอไปให้คาร่าพร้อมกับบอกคาร่าให้ไปจากที่นี่ซะ และพาตัวเธอส่งโรงพยาบาลด้วย จากนั้นพระเอกก็ได้กลับเข้าไปภายในบาร์อีกครั้ง พร้อมกับกลับมาพูดกับอเล็กว่า ฉันเคยฆ่าเด็ก8ขวบ โดยที่ไม่มีความรู้สึกผิดใด ๆ แล้วอะไรเป็นสาเหตุที่แกคิดว่าแกนั้นจะรอดไปงั้นเหรอ จากนั้นพระเอกก็เริ่มถามว่าทำแบบนี้ทำไม ซึ่งอเล็กก็บอกว่าก็แค่อยากยั่วโมโหพระเอก การยิงพระเอกหรือการฆ่าพระเอกแบบคนธรรมดาทั่วไปน่ะมันใช้ไม่ได้ แค่อยากให้พระเอกเกิดอารมณ์โมโหขึ้นมาบ้าง และแค้นขึ้นมาบ้าง โดยการจ้างคนอื่นมาทำงาน จะได้ให้อเล็กนั้นเขาไม่เกี่ยวข้อง โดยเขานั้นก็จะอ้างได้และเขาก็จะรอด เมื่อพระเอกได้ยินดังนั้นจึงลากอเล็กมายังชั้นล่าง และจับเขาโยนขึ้นบนโต๊ะสนุก ซึ่งพระเอกนั้นรู้ว่าที่อเล็กทำแบบนี้เพราะแค้นที่พระเอกฆ่าพ่อของอเล็ก ซึ่งพระเอกก็ถามอเล็กว่ารู้ได้ยังไงว่าพระเอกเป็นคนทำอเล็กจึงบอกว่ามันง่ายนิดเดียว ก็ตอนที่พ่อเขาตายน่ะ ทุกคนมีพยานที่อยู่ แต่มีเพียงพระเอกคนเดียวเท่านั้นที่ไม่มี มันจะต้องสืบอะไรเยอะแยะ ก็ในเมื่อหลักฐานมันชี้อยู่แล้วว่าพระเอกน่ะเป็นคนฆ่า จากนั้นเขาก็ตามสืบเรื่องพระเอกเพื่อที่จะแก้แค้น และได้รู้ว่าพระเอกนั้นมีลูก จึงได้ใช้วิธีนี้ในการแก้แค้นพระเอก แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่ เพราะพระเอกนั้นไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย จากนั้นพระเอกก็เริ่มบอกกับอเล็กว่า พระเอกนั้นต้องการจะอยู่สงบอยู่เงียบๆ แต่พ่อของอเล็กนั้นไม่คิดอย่างนั้น พระเอกเลยจำเป็นต้องทำแบบนั้น และพระเอกก็บอกกับอเล็กอีกด้วยว่า พระเอกนั้นเป็นคนที่ควบคุมสติได้มาโดยตลอด ไม่อยากให้อารมณ์ของเขานั้นไปฆ่าใคร แต่การแก้แค้นบ้าๆบอของอเล็กน่ะ มันทำให้ปีศาจในตัวของพระเอกนั้นตื่นขึ้น และตอนนี้พระเอกก็ได้บอกกับอเล็กว่า เขาจะฆ่าอเล็กและกินอเล็กซะ แต่ชายแก่คนที่คอยดูพระเอกมาโดยตลอดเขาก็ได้ปรากฏตัวขึ้น พระเอกจึงได้ตรงเข้าไปด้วยความโมโหพร้อมกับด่าชายคนนั้นไปว่าทำไมการฆาตกรรมในครั้งนั้น ถึงทำให้พระเอกต้องเป็นแบบนี้ การฆ่าในครั้งนั้นมันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ ซึ่งตอนนั้นเรายังไม่ใช่มนุษย์ด้วยซ้ำแล้วรู้ได้ไงว่าถ้าฉันไม่ฆ่าครั้งแรก โลกใบนี้จะไม่มีการฆาตกรรมเกิดขึ้น บทลงโทษนี้มันรุนแรงเกินไปสำหรับพระเอก ซึ่งพระเอกก็บอกว่าอยากให้พระเจ้าน่ะปล่อยพระเอกไปตายซะ ซึ่งอเล็กก็งงเป็นอย่างมากว่าพระเอกนั้นคุยกับใคร เพราะเขานั้นมองไม่เห็น ในเวลาเดียวกันคาร่าก็ได้วิ่งเข้ามาหาพระเอกพร้อมกับบอกว่าเขานั้นต้องการความช่วยเหลือ เพราะคาร่านั้นพาลูกของพระเอกขึ้นรถไม่ได้ มันยิ่งทำให้เธอเจ็บ ซึ่งเธอต้องการให้พระเอกนั้นไปช่วย จากนั้นพระเอกก็ได้ตกลงโดยปล่อยให้อเล็กนั้นอยู่แบบนั้น และหันไปบอกอเล็กว่าสักวันหนึ่งแกจะรู้เองว่าฉันนั้นพูดอยู่กับใคร จากนั้นคนที่คุยกับพระเอกก็ได้โผล่ไปที่หลังของอเล็กและหนังก็ได้จบลงครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ในฝั่งของคะแนน หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb ไปที่ 6.4 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ฝั่งของนักรีวิวให้ไปที่ 88% และฝั่งคนดูให้ไปที่ 65%ครับ สุดท้ายนี้หากมีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชม อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ